เอาสบายดีท่านผู้ชมถือว่าคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวบุญนำเช่นเก่าเช่นเคยเนาะซึ่งว่าตอนนี้บ่าวบุญนำก็อยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองอ่าตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่อ่าอยู่เฮือนของในบ้านนะตอนนี้เพิ่นก็กำลังต้มยังนี่พ่อ
ต้มมัน
ต้มมัน <laughs> เฮ้บอกแอบเขานี่มียังกินได้
มีอันขึ้นเนี่ยเออเขาเลย้
โอ มีข้าวหลามอืมลามเขากินเอาหม้อนึงเข้าไปใส่หมดหวดเด้
ไอ้ เจ้าพุ่นหมด
อยู่อยู่เฮือนหลังเก่า
อืมนี่พุ่นแหละนของอายหมด
ยำ โอ
ของน้องบ่มี
้ โอ
มีที่มอเยอะทำนี้นำหวดบ่ได้หุบไว้หดลุมปะอยู่ปุ่นบ้านเก่า
้ โอ้มันเอาไปอยู่ลุ่มค่อยอันเอามาเนาะ
อืม
นี่อันนี้คือมันโอ้ต้มเปื่อยแล้วก็กินเลยบ่
ต้มแล้วมันเปื่อย
อืมกินกินมันประทังชีวิตแต่ว่าเขาก็มีเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็อาหารหลักเมื่อก่อนก็กินแต่มันเนาะตอนบ่เห็นอันจุลูกเทื่อบ่อันนั้นแท้กินแต่มันนี่แบบนี้แหละเนาะถือว่าย่างขึ้นมาก็เป็นสองชั่วโมงพี่น้องจึงฮอดถึงพี่เนาะก็ดีแต่เมื่อเมื่อก่อนหั่นย่างสองมือพี่น้องจึงถึงอ้าวอันนี้มันยังนี่
เกี่ยวปักพริก
เอ้แจ่ว
เกี่ยว
<laughs> อ่ะถือว่าทางใดอันทางไปเลี้ยงงัวนะทางใด
ไปแล้วมาอิ่มนุ่มลูกไปอิ่มลูกไป
โอเคนะอ่าถือว่าบ่าวบุญนำจะพาทุกท่านไปอ่าเบิ่งงัวเนาะที่ได้รับการอ่าช่วยเหลือจากอ่า เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะให้บ่าวบุญนำเป็นสะพานบุญมาฮอดมาถึงอ่าคืองัวจำนวนสองตัวพี่น้องเอ้ยเอาสี่ตัวพี่น้องเนาะอ่าท่านที่หนึ่งก็แม่นอ่าทางแม่มณีจงแพทย์เนาะอ่าเพิ่นได้ส่งเงินมาซื้องัวอ่าจำนวนสองตัวส่งส่งเงินมาจำนวนอ่าเงิน สองหมื่น บาทพี่น้องเนาะซื้องัวแล้วก็ทางอ่าท่านที่สองทางคุณแม่ปานทิพย์ส่งเงินมาจำนวนอ่า หนึ่งหมื่น อ่า สองพัน บาทเนาะรวมๆแล้วก็หลายครั้งก็อ่าจนพอแล้วพี่น้องซื้องัวก็ได้เพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวบุญนำซื้องัวก็ถือว่าซื้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะไปตอนนี้เราจะได้ไปนำไปเบิ่งนี่พี่น้องจุดกำเนิดของพี่น้องเผ่าตองเหลืองที่บ่าวบุญนำได้มาฮอดมาถึงเนาะก็คือนี่เฮือนหลังนี้แหละสัญลักษณ์นี่อ่าอันนี้ต้นไม้ต้นนี้นี่แหละเออเขาจะมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่อยู่นี่แหละแม่เฒ่ามีบ่อนนี้อ่าสังเกตได้เนาะตอนอันตอนที่ว่าเฮาอยู่ผู้เดียวอีหลีไปตัดเอายอดบุญยอดไว้แม่เฒ่ามีนางนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนางบ่อนนี้แหละแล้วก็ ลูกสาวเต้าก็เป็นไข้อยู่นี่อ่าปัวกันจนดีจนมีน้องเต้าให้เฮาพวกเฮาได้อ่ารับชมรับเบิ่งนำกันจนฮอดปัจจุบันพี่น้องตัวตึงนั่นก็ได้อ่าอยู่บ้านแหละตอนนี้เนาะอาจจะป้าเจ้าเข้าบ่ต้องห่วงเด้ออ่าลูกหลานได้เอาลูกเต้าอ่าไปเข้าโรงเรียนเพื่อมีอนาคตในข้างหน้าเนาะหาบ่ทวงบ่ทำหาเบิ่งหาแยงปกปักรักษาได้สิดีสิงามได้เนาะแล้วบ่าวนำก็ไปนอนหั่นอ่าแล้วอันนี้ก็เป็นบ่อนที่อ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ยังเป็นจุดเดิมเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็กินข้าวกินน้ำปั้นข้าวให้เขาเจ้าอ่าครั้งแรกก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าครั้งแรกที่บ่าวบุญนำได้ปั้นข้าวให้อาจุลูกๆได้กินอืมกินอ่าเห็นกันทำอิฐก็มีสามคนนั่นแหละพี่น้องเด็กน้อยเนาะมีจอมใจมีบุญยงมีเต่าน้อยและส่วนน้องมกก็ยังอยู่ที่พ่อแม่ก็สมชื่อว่าเห็นเห็นทำอิฐแล้วได้สำนันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็จะเป็นบ่อนที่นำเอาไฟโซลาร์เซลล์เนาะมาเกาะมาห้อยพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญนำเป็นคนตอกเองเนาะนี่ห้อยไฟนี่ย่วงมาใส่เขาเจ้าแบบนี้แหละพี่น้องแล้วก็ฟ้อนลูกสาวมุกฟ้อนอยู่นี่แหละอ่าดีใจเห็นไฟเห็นแสงสว่างแต่มามื้อนี้อ่าเขาเจ้าเหล่านั้นบ่ได้อยู่จุดนี้แล้วเขาเจ้าเริ่มเคลื่อนย้ายพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะไปหาพี่น้องอ่าไปหาพ่อหาแม่หาบ่าวบุญนำอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดอ่าอีกบ่อนหนึงที่เขาจะปลูกไว้เนาะอ่าเป็นเฮือนตอนนั้นเนาะอ่าแล้วก็บ่าวบุญนำก็มาอยู่จุดอ่ามาพักผ่อนอยู่ป้าบ่จื้อแหละพี่น้องอยู่จุดใดเนาะโอ้บ่แม่นเด้มาทางนี้พี่น้องเอ้ยอ่านี่บ่าวบุญนำจื้อแล้วนี่กกนี้นี่บ่อนบ่าวบุญนำนอนเนาะนั่นเมื่อหนึ่งปีที่แล้วมื้อนี้ก็ได้หนึ่งหนึ่งปีกับหนึ่งวันเนาะนี่นี่บ่อนบ่าวบุญนำนอนก่อนหมู่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าและมาก็มาแต่พุ่นเนาะมามามาก็มาเห็นมามาเข้านี่ก่อนรีบเข้านี่ตั้งเราประวัติเลยพี่น้องเข้านี่เนาะเห็นอยู่หันแล้วก็เห็นจุลูกๆไปอาบน้ำขึ้นมาหันแล้วก็เห็นพ่อจันอาบน้ำอ่าตักน้ำอยู่หันขึ้นมามานี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็นี่เฮือนพ่อจันเนาะกับบ่าวคูณตอนนั้นนี่เพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอ่าอยู่นี่เด้พี่น้องนี่คือเราประวัตินี่เขาจะนอนนี้พ่อจันก็คั่วกินอยู่นี่เนาะบ่าวบุญนำก็มากินน้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยห้องห้อยไปตอนนี้ก็ไปเอาเว้าได้ไหมพี่น้องวันนี้เนาะว่าเรื่องอ่า หางัว หั่นก็คือ หาคอกงัวเดี๋ยวบ่าวบุญนำจะให้ไปเบิ่งเนาะไปหาไปนำเบิ่งลูกสาวมุกเพิ่นเลี้ยงก่อน ลูกสาวมุกก็ได้เข้าไปเข้าโรงเรียนนำบ่าวบุญนำ อ่าอยู่ครั้งหนึงเนาะก็คือ อ่าครั้งหนึ่งครั้งสองพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้เนาะก็ยอมรับว่า น้องเพิ่นบ่ บ่ไปนำแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ อ่าเพราะว่า มีครอบครัวมีอิหยังแด่ ก็ถือว่า โอเคอย่างน้อยก็เทื่อหนึงเคยได้ อ่าพาลูกเข้าเรียน ว่าเทื่อหนึงเคยได้ พาลูกอ่าไปเลาะตลาด มามื้อนี้ เพิ่นก็ มาอยู่ปูอยู่ป่าตามวิถีชีวิตของเพิ่น เนาะอันนี้ก็เป็นเดินงัวของเจ้าเด้นี่บ่าวบุญนำแนะนำว่าบ่ต้องฟันต้นไม้ใหญ่เด็ดขาดเนาะฟันแต่ไม้น้อยๆเป็น แบบนี้บ่ ให้อ่างัวกินเนาะ ต้นไม้ใหญ่จงไว้เขาจะฟันแต่กกล้วยอิหยังลง พุ่น เอิกเอิกเอิกอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อลูกสาวมุกก็จะเลี้ยงงัวจังซี่แหละ พุ่น ห้องอยู่ลุ่มพุ่น อ๋อต้นไม้ต้นน่ะเนาะอันนี้ต้นหมากซานนี่ โอ้สองต้นนี่ต้นหมากซานหมดเลย ฮะ ต้นหมากซานพี่น้อง อืมต้นหมากซานใหญ่ใหญ่ ไป นำหาตามเสียงเนาะ อย่างไรเนาะถึกบ่เนาะนี่ อยากให้งัวจะเป็นแบบใดเนาะ แม่นบ่นี่ อืมมีห้อยมาอยู่ กิน พุ่น เสียงงัวอยู่พุ่น สมุกมันนี่ สมมัน หันงัวแล้วเนาะ ไปไปนำสรุปสาวมุกเอาไปของพุ่นละ ห้อยเขาเจ้าก็มาเนาะ ลมนี่เนาะ โอ้พี่นะเส้นทาง นี่พี่น้องเอ้ย เส้นทางลูกสาวมุกทาง นี่ไปพี่เนาะ ขึ้นหุ่น เข้ามาบันทึกทางทำโอเค นำไปหางอก่อนเนาะ โอ้ ไปนำเบิ่งงอก่อน อดทนเนาะคันว่ามีบ้านมีเฮือนแล้วก็ พาลงไปปลูกเดินหญ้าอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ เลี้ยงพี่ก่อน ถ้าบ่มีงัวเนี่ยเขาเจ้าไปบนอื่นแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ย้อนมีงัวนี่แหละเขาเจ้าจึง อ่าอยู่ได้ ตอนนี้เนาะโอ้ยขึ้นเอาได้เนาะ เอ้ย อ่าอยู่พี่อยู่พี่ โอ้อยู่นี่แล้วนี่ หนึ่งตัวสองตัวสามตัว หนึ่งตัวนี้ สองสาม แล้วเขามามัดมาแรงเขาจะก็เอามือเนาะ เออ พาดอ้วนดีคักพี่น้อง เฮ้ยจังได จะได้ลูกๆฮะ สบายดีกันอยู่บ่ฮะ สบายดีกันอยู่บ่ฮะ เกะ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  สบายดีสบายดี นี่เนาะ เฮ้อ ตุยๆกันโอ้อ้วนดี สบายบ่ได้ถือกันเถอะบ่ ฮะ อืมพี่น้องเอ้ย มันตัวตุยตัวงามดีขนาด อืม นี่ ยัง ยังสอง ตัวหนึ่ง นี่เนาะ อืม ที่พี่ดีงาม มันหาแต่นำเขาจะได้ จะได้กันเนาะ อืมตุยดีเนาะ นี่เด้อแม่มณีจงแพทย์แล้วก็ทางแม่ปันทิพย์เนาะ งัวกระตุ้ยตุยงามๆเด้อแม่เด้อนี่ อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเดี๋ยวมาเห็นแล้วมื้อนี้ อืม ไป อืม อืม งาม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 อ่ะเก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 ะ เกะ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  เกะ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 นี่ อ๋อดีใจพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้จะเป็นตัวแม่เนาะ นี่เป็นตัวผู้หุ่นทองจะเต็มเลย อืมตัวนึงไปใส่แล้วเนาะมาไปเบิ่งแม่แดงมานี่ไปเบิ่งแม่แดงแม่นางใหญ่เพิ่นเสียงหยังล่ะเนาะเสียงได้แม่น้องแดงแม่แดงฮะตัวนึงไปใส่แล้วยังตัวอันตัวทึกใหญ่เนาะตัวทึกใหญ่บ่เห็นเธอไปใส่น่าจะไปเที่ยวบ่อุ้ยจังได้แม่ฮะจังได้ฮะจังได้แม่ค้ำแม่คูณนี่นะฮะพาลูกพาเต้าค้ำคูณเด้ออืมกินยาเต็มเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะอืมอืมตัวใหญ่ขนาดแล้วบัดนี้บ่แม่นมีลูกแล้วบ่นี่น่ะฮะแม่นี่น่ะคือเด้นี่น่ะแม่โอ้มีลูกแท้พี่น้องมันลูกแล้วบ่นี่น่ะลองลุ้นเนาะเฮาก็บ่ได้ติดตามเพิ่นจักเทื่ออืมคือว่าว่าท้องใหญ่เด้นี่น่ะเนาะอืมท้องใหญ่ท้องใหญ่เนาะอืมอืมสองโตสามโตโอ้โถตัวใหญ่หลายแล้วเด้อแม่มณีจงแพทย์แล้วก็ทางแม่ปันทิพย์เนาะใหญ่หลายแล้วแม่เอ้ยตุ้ยพี่ดีงามแล้วงัวที่แม่ได้ส่งอ่ามาให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองเลี้ยงนะแม่เอ้ยใหญ่งามแล้วเด้อเนาะอืมคุ้นคุ้นเนาะอ่าผ่านการฝึกของน้องมุกพี่น้องเอ้ยอืมย้อนงัวนี่เขาเจ้าจึงบ่ย้ายไปไสเนาะถ้าบ่มีงัวนี่ก็ถือว่าเขาเจ้าก็บ่อยู่แบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจที่ทางอาญาแม่ทางสองท่านได้หาส่งเงินมาเพื่อให้บ่าวบุญนำได้เป็นสะพานบุญอ่ามาฮอดจอดถึงมาซื้องัวมาไว้ให้เขาเจ้าอ่าจนอ่าสามารถเป็นเบรกที่สำคัญเนาะหยุดในการเคลื่อนไหวของเขาเจ้าอ่ายังตัวหนึงไปใส่วะหึอายไปใส่แล้วหมู่ไปใส่แล้วผู้หนึงน่ะตัวหนึงน่ะใส่เนาะน่าจะอยู่ใส่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปสอบเบิ่งตึกกันเนาะ มันมาทางนี้บ่โอ้มีต้นมะม่วงเออพี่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 นี่อุ้ยเท้าเทิกดำอยู่นี่เลยเฮ้ยเอ้าคือบ่ได้กินหยังนะมัวฮะโอ้ยหลาย <laughs> คิดฮอดพอบ่ฮะคิดฮอดพอบ่โอ้ตุยตุยคือกันเนาะนี่ตุยคือกันเด้นี่น่ะน่ะอืมพี่ตุยเด้อลูกเด้อนี่เห็นบ่โอ้โหหุ่นซีนพี่น้องเอ้ยหุ่นน่ะอืมอันนี้บักเทิกใหญ่เด้นี่นะอ่าเนาะนี่บักเทิกใหญ่เพิ่นโอ้ใหญ่ละเด้อแม่เด้อซับกับตัวกว้างนี่พี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ซื้อเกลือก้อนก่อนพี่น้องเอามาเฮ็ดเป็นแรงให้อ่าเพิ่นลึงแรงแต่ละมือเนาะให้เพิ่นลึงก่อนนี่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินทุกอย่างเนาะกินทุกอย่างเลยอาจจะได้มัดแต่ตัวเดียวเนาะส่วนสามตัวนั้นให้เคลื่อนไหวเลยอ่าเคลื่อนไหวไปตามหากินตามป่าอู้หำองตรงเลยหุ่นน่ะอู้ใหญ่ดีขนาดเลยเนาะฮ่าดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยอ่าอืมเห็นกันครบแล้วเด้อแม่เด้อนี่เห็นบอกพี่น้องนี่แหละอ่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็เป็นห่วงว่ายันงัวบ่มีหยังกินจังซี่แหละเพิ่นกินทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่เพิ่นกินได้เห็นบ่ใบไม้ใบตอกทุกอย่างเพิ่นกินหมดพี่น้องเอ้ยนี่จังซี่แหละอืมโอ้อันนี้มีเสือกเด้นี่นะนี่อ่าตัวนี้จะมีเสือกเนาะอืมโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยนี่เห็นบ่อืมใหญ่ๆได้ลูกเด้อหุ่นออกดอนเลยออกดำออกจังได้พี่น้องเอ้ยอ่าคือกับตัวกวางนี่พี่น้องเนาะอืมหุ่นนี่เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อ่ะถือว่าจังสั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าอ่าคลิปนี้บ่าวนำเองก็จะขอจบคลิปกันส่ำนี้พี่น้องเอ้ยปาดพี่น้องไข่มดแดงพุ่นหนึ่งหังสองหังสามหังพุ่นเนาะสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงเนาะสามหังแล้วก็บ่บ่าวบุญนำได้เห็นอันสิ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยสิ่งหนึ่งที่อ่าอยากให้ทุกคนได้รู้นี่ก็คือโอ้บ่แม่นคือว่ากกม่วงมันบ่แม่นเนาะบ่แม่นเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่า สมุกก็ออกไปพุ่นละพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นลูกสาวมุกได้เป็นคนเลี้ยงเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันและแต่ละคนเขาเขาเจ้าหั่นน่ะพาดอยากกินมดแดงเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาไปมกกินแซ่บๆเนาะอืมสิซอกซื้อเกลือก้อนมาไว้เพิ่นก่อนอืมตุ้ยงามงามจังเลยนี่โอ้ยพอสิซื้อเกลือมากินเด้ออืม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 เนาะซื้อเกลือมากินก่อนอืมสบายดีเด้อสบายดีนี่สบายดีนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีอกดีใจเนาะงัวกระตุยพี่ดีงามนี่เนาะหวังว่า เอฟ ซี คือจะดีใจไปตามๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่เป็นห่วงอยากเห็นงัวมานานแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าตุ้ยพี่ดีงามแล้วเนาะนี่อ่ามีแต่จิตติดตามเบิ่งเวลาเขาเจ้ากินน้ำเขาเจ้าจะอ่าเฮ็ดตามที่บ่าวบุญนำบอกบ่เนาะเพราะว่าย้านเขาเจ้าอ่าบ่ฮู้หรือว่าบ่ให้มันไปกินหั่นนะต้องได้จูงไปเบิ่งนั้นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปกินเบิ่งนั้นฮะถือว่าจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้อ่าบ่าวบุญนำก็จะขออ่าจบคลิปกันส่ำนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสำบายดี